สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน จำได้ไหมเอ่ยว่าคุณครูคนนี้ชื่อว่าคุณครูอะไร เด็กๆสังเกตดูสิคะ รูปร่างน้ำเสียงแบบนี้ช่วยบอกครูทีฉันชื่ออะไร ทายถูกไหมเอ่ยจ๊ะเอ๋คุณครูปุ๋ยเองค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ เด็กๆและท่านผู้ปกครอง วันนี้มาพบกับครูปุ๋ยอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมสนุกๆเป็นยังไงกันบ้างลูก เหงาแล้วใช่ไหมอยากมาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ เหมือนคุณครูปุ๋ยเลย คุณครูปุ๋ยก็อยากมาโรงเรียนแล้วค่ะลูก แต่ตอนนี้นะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ยังกระจายอยู่ทั่วพื้นที่เลยค่ะลูก อยู่บ้านดีกว่า ถ้าเราอยู่บ้านเราต้องทำยังไงคะ เราต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมลูก ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านหรือทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก็ไม่ยากนะลูกนะ 1. ดูคลิปต่างๆ ใช่ไหมลูก การเรียนออนไลน์ ที่คุณครูเขาสอนไปแต่ละวิชาใช่ไหมลูก และอีกที่สำคัญนะคะ เด็กๆต้องหาความรู้สร้างจินตนาการด้วยนะคะ ด้วยการฟังนิทาน เด็กๆชอบฟังนิทานกันไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังนิทาน เดี๋ยววันนี้ครูปุ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักกันอีกแล้ว มาร่วมสนุกกันอีกแล้วนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า Creative Reading การอ่านสร้างพลังสมอง เด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่ากิจกรรมนี้ทำอย่างไร หรือว่าต้องสนุกอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วตามครูปุ๋ยมาดูได้เลยค่ะแถมก่อนอื่นนะคะ เด็กๆเรามาสังเกตดูซิว่าครูปุ๋ยสวมเจ้าตัวอะไร ไว้บนศีรษะของครูปุ๋ย เด็กๆรู้จักเขาไหมคะ รู้จักน้องตัวนี้ไหม เขาชื่อว่าม้ายูนิคอร์น เด็กๆ เด็กๆเคยเห็นม้ายูนิคอร์นที่ไหนบ้างลูก บอกครูปุ๋ยหน่อยสิ เก่งมากค่ะ ในนิทานใช่ไหมคะ นอกจากเจ้ายูนิคอร์นแล้วยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ เอ๊ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ น้องสติ๊กนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูปุ๋ยจะพาเด็กๆไปฟังนิทาน แสนสนุกเลย แต่ครูปุ๋ยต้องมีข้อสัญญาก่อนมีข้อสัญญาข้อตกลง เด็กๆต้องมีสมาธิ ตั้งใจฟัง ตั้งใจดู และจดจำตัวละครในนิทานให้ได้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อย่าลืมสัญญานะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกๆวันเขาจะต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าที่เนินเขา และนั่งรอจนกว่าแกะจะกินหญ้าเสร็จ เป็นแบบนี้ทุกวันเพื่อคอยปกป้องฝูงแกะจากหมาป่า เบื่อจังเลย เบื่อจังเลย ต้องคอยนั่งเฝ้าพวกเจ้าทุกวันเนี่ย เบื่อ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  โอ๊ย เบื่อเหลือเกิน เอ้ย ฉันนึกออกแล้ว เด็กหัวดีอย่างเรา อิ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 ทันใดนั้นเด็กเลี้ยงแกะวิ่งตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน และร้องตะโกนเสียงดังว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามันมากินแกะของฉันหมดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เมื่อชาวบ้านได้ยิน ต่างพากันตกใจ คว้าของใกล้มือ ทั้งจอบ ไม้ และเสียม เอาพวกเรา ไปเร็ว ไปช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกันหน่อยเร็ว ไปไปเร็ว ช่วยพวกเราเร็ว ไปช่วยกันหน่อยเร็ว หมาป่ามันจะมากินเจ้าแกะหมดแล้ว เร็ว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  เมื่อชาวบ้านมาถึง เห็นฝูงแกะกินหญ้ากันอย่างมีความสุข ไหนไหนไหน เจ้าหมาป่ามันอยู่ไหน <laughs> สนุกจังเลย พวกท่านน่ะมาช้าเอง เจ้าหมาป่ามันหนีไปทางโน้นแล้ว <laughs> เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้น จึงรู้ในทันทีว่าโดนเจ้าเด็กเลี้ยงแกะหลอกซะแล้ว โอ้ย เจ้านี่เป็นเด็กที่ใช้ไม่ได้จริงๆเลย วันต่อมาเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ทำวิธีเดิม ร้องตะโกนให้ชาวบ้านมาช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะของฉันหมดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ชาวบ้านก็ต่างพากันหยิบเสียม หยิบจอบ หยิบไม้ เพื่อที่จะมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะไล่เจ้าหมาป่า เมื่อมาถึง ก็เจอแกะกินหญ้าอย่างมีความสุขเช่นเคย <laughs> พวกเจ้าเนี่ยไม่รู้จักเข็ดกันเลยนะ <laughs> เจ้าเด็กเลี้ยงแกะหัวเราะชอบใจอย่างมีความสุข ชาวบ้านต่างพากันกลับไปอย่างหัวเสียแล้วพูดขึ้นว่า ต่อไปนี้นะ จะไม่มาช่วยเจ้าแล้ว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ วันหนึ่ง เจ้าหมาป่าตัวหนึ่ง เห็นฝูงแกะจึงเข้ามาจับกินเป็นอาหาร เจ้าเด็กเลี้ยงแกะหันมาเจอร้องตะโกนให้ชาวบ้านช่วย ช่วยด้วยครับ พี่ป้านาอาช่วยด้วยครับ หมาป่ามันมากินแกะของผมหมดแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยเถอะครับ จริงๆนะครับ ช่วยหน่อยเถอะครับ ช่วยผมด้วยครับ แต่ชาวบ้านต่างไม่สนใจ ทำงานของเขาต่อไป ปล่อยให้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะร้องอยู่อย่างนั้น เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเสียใจมาก เราไม่น่าไปโกหกชาวบ้านเขาเลย ไม่มีใครมาช่วยเราเลยหมาป่ามันกินแกะของเราหมดแล้ว ต่อไปนี้นะเราจะไม่เป็นเด็กโกหกอีกแล้ว สงสารแกะ แล้วจะกลับบ้านไปยังไงพ่อกับแม่ต้องตีเราแน่ๆเลย กว่าเจ้าเด็กเลี้ยงแกะจะรู้ตัวก็สายเกินไปซะแล้ว เขาเสียฝูงแกะไปทั้งฝูง และไม่มีใครเชื่อในคำพูดของเขาอีกเลย สนุกไหมคะเด็กๆนิทานของครูปุ๋ยสนุกไหมเอ่ย เด็กๆคะเด็กๆช่วยครูปุ๋ยตั้งชื่อเรื่องหน่อยได้ไหมคะว่านิทานเรื่องเมื่อสักครู่นี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ช่วยกันคิดนะ ช่วยครูปุ๋ยตั้งชื่อหน่อยสิ และยังไม่พอนะคะเด็กๆบอกครูปุ๋ยได้ไหมเอ่ยว่ามีตัวละครอะไรบ้าง มีแกะใช่ไหมคะ มีหมาป่า มีอะไรอีกลูก มีอะไรอีกคะ มีเด็กเลี้ยงแกะ มีชาวบ้านใช่ไหมคะลูกเด็กๆคะเด็กๆบอกครูปุ๋ยได้ไหมอะว่าทำไมเจ้าแกะถึงถูกหมาป่ากินตายหมดเลยเพราะอะไรคะ เพราะเด็กเลี้ยงแกะเขาพูดปดใช่ไหมลูกเด็กๆคิดว่าการที่เราเป็นเด็กพูดปดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ครูปุ๋ยบอกได้เลยนะคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีมากๆด้วยและเด็กๆบอกครูปุ๋ยได้ไหมคะว่าพวกชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นคนที่มีน้ำใจไหมคะ ใช่แล้วค่ะเขามีน้ำใจมากเลยเขาอุตส่าห์มาช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมคะเด็กๆอยากเป็นเด็กเลี้ยงแกะหรืออยากเป็นชาวบ้าน ครูปุ๋ยรู้เลยถ้าเป็นครูปุ๋ยนะครูปุ๋ยก็อยากจะเป็นชาวบ้านใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นคนที่ มีน้ำใจ คนเราถ้าอยู่ร่วมกันนะลูกเราต้องมีน้ำใจนะคะ เด็กๆคะครูปุ๋ยมาทวงสัญญาแล้วนะลูกเด็กๆยังจำสัญญาของเราได้ไหมคะคุณครูปุ๋ยบอกแล้วนะ ถ้าเด็กๆจะฟังนิทานของครูปุ๋ยต้องมีสมาธิตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูนะลูกนะวันนี้ครูปุ๋ยจะให้การบ้าน ให้เด็กๆตั้งชื่อเรื่องนิทานแล้วใช่ไหมลูก และก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ครูปุ๋ยจะฝากให้เด็กๆไปทำกิจกรรมที่บ้านก็คือให้เด็กๆหาอุปกรณ์นะคะที่อยู่ที่บ้านมาประดิษฐ์ เป็นตัวละครในนิทานเมื่อสักครู่นี้นะคะลูกจะเป็นแกะก็ได้ จะเป็นเจ้าหมาป่าก็ได้ หรือว่า เป็นชาวบ้านใช่ไหมลูกได้หมดเลยนะลูกนะที่เด็กๆอยากทำนะคะหาอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านเลยมาประดิษฐ์นะลูกนะแล้วก็ส่งกลับมาให้ครูปุ๋ยดูด้วยนะคะและอย่าลืมนะลูกนะชื่อเรื่องของเราต้องตั้งมาด้วยนะ เด็กๆคะวันนี้ครูปุ๋ยขอฝากไว้แค่นี้ก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะลูกนะ ถ้าคิดถึงกัน ก็ต้องเป็นยังไงลูก ตั้งใจรอคุณครูทุกๆท่านเลย จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆดูนะลูกนะ แล้วก็อย่าลืม ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วย โอเคเนาะ วันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ พบกันใหม่นะลูกนะ สวัสดีค่ะ